นอกจากนี้นะครับในระหว่างการประชุมสุดยอดอาเซียนครั้งที่ 44 และ 45 และก็การประชุมสุดยอดที่เกี่ยวข้องนะครับท่านนายกรัฐมนตรีก็ยังได้พบปะหารือทวิภาคีกับผู้นำประเทศอาเซียนทั้งกัมพูชาเวียดนามและก็บรูไนครับ นางสาวแพทองธารชินวัตรนายกรัฐมนตรีได้หารือทวิภาคีกับสมเด็จพระราชาธิบดีแห่งบรูไนดารุสซาลาม โดยทั้งสองฝ่ายนะครับเห็นพ้องกระชับความร่วมมือทางเศรษฐกิจ โดยเฉพาะ Thailand's Government Pension Fund and Brunei Investment Agency เพื่อกระตุ้นให้เกิดการลงทุนร่วมกันของทั้งสองประเทศโดยเร็ว รวมถึงการผลักดันความร่วมมือ DTA เพื่อป้องกันการหลีกเลี่ยงภาษีด้วยครับ ทางนี้นะครับทางบรูไนดารุสซาลามก็พร้อมผลักดัน MOU ที่เกี่ยวข้องกับความร่วมมือทางด้านฮาลาล อย่างเช่นความมั่นคงทางอาหารและการลงทุนในอุตสาหกรรมอาหารฮาลาลในอนาคต โดยทั้งสองฝ่ายจะอำนวยความสะดวกทางการค้าสินค้าเกษตร และด้านเทคนิคที่เกี่ยวข้องกับการเกษตรที่ยั่งยืน และจัดการน้ำ ในโอกาสนี้บรูไนดารุสซาลามก็ขอบคุณไทย ขอบคุณแรงงานไทยที่มีส่วนสำคัญในการส่งเสริมเศรษฐกิจบรูไนดารุสซาลามด้วยครับ
จาก